เป็นแฟนนักกินจุเนี่ย ต้องกินเยอะแบบนักกินจุไหม
เริ่มแล้ว เริ่มกินเยอะแล้ว
อืม
พี่พาหนูกินเยอะอะ
<laughs> เฮ้ยอร่อยมากเลยรสชาติไม่ได้เผ็ดมาก หอมๆนะครับผม อืม
เส้นโคตรนุ่มเส้นดีเลย
โอ้ยดีมากโอ้
อืม
เฮ้ยอร่อยนะ
เส้นนุ่มมาก
รสชาติอันนี้เผ็ดปกติผมพี่ว่าเข้มข้นเลย เข้มข้นใช้ได้เลย
ของหนูสำหรับหนูก็
เผ็ดปะของเราเผ็ด เผ็ดบวกหนึ่ง
ยังนะ ยังไม่รู้สึกถึงความเผ็ดนะ
อืมเหรอ อืม
อาจจะต้องกินไปเรื่อยๆเปล่า
เบคอนแบบนี้
อื
อ๋อ
ม
อืม
อืม
เบคอนหอมมากจริง
ลองดิ
ดีเลยอ่ะ กินคู่กับเส้นอ่ะ
ที่สุด
อร่อยไหมเออเบคอนก็อร่อย
อืม
อันนี้ที่เราต้มมากี่ซองคะ
ทั้งหมดอย่างละสี่ซอง
อย่างละสี่ซอง
ใช่
โอ้โหเยอะนะ
เยอะมาก
เยอะเลยแหละ เอาเรื่องเลย อืม กินกับแฮมก็อร่อย แต่กินกับที่รักอร่อยสุด <laughs> โอ้ดูเส้นดิ อร่อยมากเลยนะ อืม โอ้โห อืม อืม เฮ้ยนี่เผ็ด เผ็ดปกตินี่กินไปเยอะก็เริ่มรู้สึก รู้สึกเผ็ดอยู่นะ
หนูก็เริ่มแล้ว
อืม
เริ่มแล้ว อันนี้ชิมเหรอ
ชิมชิมนิดนึง
อืม แหว่งเลยชิมนิดเดียว
คือพี่ว่ารสชาติอะไม่ได้ต่างกันมากแต่รสชาติไอ้บวกหนึ่งเนี่ยจะมีความเผ็ดขึ้นมาเลย
อืม
เผ็ดแบบเผ็ดขึ้นมาโดดขึ้นมาชัดเลยครับผม เฮ้ยแต่อร่อยเหมือนกัน
โอ้ย อืม
เฮ้ยโอเคนะ ถ้าใครชอบกินเผ็ด เฮ้ยกินซองดำโอเคเลยนะ อืม เบคอนคือแบบว่า อื้อหือ
เฮ้ยพี่กินจะหมดแล้วอะ เกินไป
สี่ซอง ไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้อง
เฮ้ย
<laughs> อืม ระหว่างคิมกับพี่เนี่ย ใครจีบใครก่อน
อื
ตอบเข้าไป
ม
<laughs> ตอบเข้าไป
เขาอยู่ของเขาดีๆ
<laughs>
เธออะไร
ซื้อไส้กรอกอีสานไปจีบ
ทุกคน พี่แนทจีบหนูด้วยในของอีสาน <laughs> น่ารักน่ารัก
แต่เราชอบไหม
ชอบชอบพี่
อ่า <laughs>
นั่นแหละดิ
เปลี่ยนจานไหม
แล้วหนูกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราก็แบ่งไปไง
อืมอืมหนูกินหมดแล้ว
โอ้โห
รอบหน้า
อืม
รอบหน้า
โคตรเป็นนักกินจุ ระหว่างช้อปปิ้งกับกินเสียเงินอะไรเยอะกว่ากัน
กิน ตอบได้เลยว่ากิน
ตอบได้ไหมว่าเฉลี่ยวันหนึ่งมันประมาณเท่าไหร่
ไม่เฉลี่ยวันหนึ่งกี่มื้อ
วันหนึ่ง
ต่อวันนะ
อืม
ไม่มื้อหนึ่งก็พันหนึ่งอะ
อืม
สามมื้อเท่าไหร่อะสามพัน
ไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เออโอ้โหพี่กินยิ่งกว่านั้นที่ค่าเซเว่น
<laughs> นี่เหรอ